คุณแสงสว่างขวัญดาว น้อมกราบนมัสการพระครูด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะนามห้า นามห้าที่มีเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ นะนามห้าเนี่ยที่พระเจ้าตรัสไว้
เล่มสิบหก
ใน
ข้อสิบสี่
ที่ อธิบายเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่แหละจะอธิบาย ขยายความของธรรมะพวกนี้เนี่ย ก็จะต้องเรียนรู้ด้วยนามห้า แล้วก็รูป ยี่สิบแปด นะยิบนามนามห้ารูปยี่สิบแปด ที่ใช้กัน อ่าไม่ใช่ว่าไปลงลึกถึงอภิธรรมแยกจิตเจตสิกนี่คือนามไปหมดนะไอ้นี่มันรายละเอียดปลีกย่อย ซึ่งมัน ไม่ต้องพูดถึงหรอกปฏิบัติคือเอาตัวรูปยี่สิบแปดกับนามห้าที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในพระไตรปิฎกเล่มสิบหก
สิบหกข้อสิบสี่ครับ
ข้อ ข้อสิบสี่ใช่สิบหกข้อสิบสี่เนี่ย นามห้านะมีเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ อันนี้ก็ เน้นย้ำกันมามากเพราะนามนี่ต้องมี ไม่มีนาม คุณไม่มีผัสสะคุณมนสิการไม่ได้ทำใจในใจไม่ได้ไม่มีผัสสะ ต้องมีผัสสะที่จะมีเวทนาสัญญาสังขารทำงานสมบูรณ์ แล้วก็จึงจะเอานามนี่มาทำงานประกอบกับรูปอีกยี่สิบแปดได้ เพราะฉะนั้นคุณไปนั่งหลับตาไม่มีผัสสะเนี่ย โมฆะเลย มันปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าไปไม่ได้ สายหลับตานี่ก็อาตมาก็พูดย้ำหลักฐานอ้างอิงยืนยันมาตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เหนื่อยจริงๆนะ เวทนาลูกอยากจะถามพระครูว่าเริ่มต้นจากลำดับไหนและเรียงไปจากไปจนจบที่ลำดับไหนก็พระเจ้าท่านเรียงไว้เนี่ยถูกแล้วแต่เป็นแต่เพียงว่าเราต้องรู้กระบวนการของห้าเนี่ย เวทนาสัญญาเจตนา นี่เป็นนามแท้ๆเวทนาสัญญาเจตนาเป็นนามแท้ๆผัสสะมนสิการ ผัสสะกับมนสิการจะบอกว่ารูปมันก็ไม่ใช่รูปมันก็คือต้องมีกายต้องมีผัสสะต้องมีองค์สองผัสสะ แล้วจึงจะจัดการกับมนสิการจะจัดการทำใจในใจได้ ถ้าคุณไม่มีผัสสะคุณทำใจในใจไม่ได้จัดการและปฏิบัติใจในใจไม่ได้ นะท่านเรียงไว้ดีแล้วนะห้าลำดับเวทนาสัญญาเจตนาเวทนาคือตัวอารมณ์ตัวความรู้สึกสัญญาเป็นตัวอาการของการกำหนดรู้หน้าที่ทำหน้าที่กำหนดรู้ รู้รูปรู้นามรู้อะไรอะไรต่างๆนานาสัญญาเนี่ยทำงานหนักมาก แล้วก็ต้องวิจัยเข้าไปเมื่อรู้เวทนาแล้วแยกเวทนาขึ้นมา ในเวทนานั้นมันมีเจตนา ในเวทนามีเจตนา เจตนาที่มีกิเลส หรือเจตนาที่ไม่มีกิเลส เจตนาจะมีสามสภาพ เจตนาจะมีสามสภาพ เจตนาสามคือหนึ่งจะเป็นกามตัณหา สองจะเป็นภวตัณหาสามจะเป็นวิภวตัณหา เพราะฉะนั้นถ้าตัณหาคือความต้องการความอยาก ถ้ามันอยากที่มีกาม ก็ต้องล้างกามให้หมดก็เป็น เจตนาที่ไม่มีกาม เหลือรูปในภวตัณหากับอรูป คุณก็มาล้างรูปในภวตัณหา หมด ภวหมดรูป รูปตัณหาในภวตัณหาก็เหลืออรูป อรูปตัณหาก็ล้างอรูปอีก ก็หมดทั้งกามทั้งรูปทั้งอรูปสามภพหมดเลย กิเลส กามภพกิเลสรูปภพกิเลสอรูปภพหมดเกลี้ยง ก็ไม่มีภพวิภวะ ก็เป็นเจตนาที่สามคือวิภวะตัณหา เขาก็ไปแปลวิภวะตัณหากันว่า
ไม่ไม่อยากมีไม่อยากเป็น
ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น มันก็เลยวนอยู่เนี่ยไอ้นี่อยากได้อยากมีอยากเป็นถ้าวิภวะก็คือตรงกันข้ามกันไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นทวนกระแสกันไปทวนกระแสกันมาวนอยู่ในระนาบเดียว ก็เลยไม่เป็นโลกุตระ ก็เป็นโลกียะไปซ้ายไปขวาไปขวาไปซ้ายวนอยู่นี่แหละไปซ้าย วนวนทวนกันไปทวนกันมาอยู่ในระนาบเดียวซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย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 ขวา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 ซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายวนอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้ออกจากภพ เป็นโลกียะอยู่ในโลกียะภพ เปลี่ยนแปลงชั้นตอนไม่ได้เลย การมีระนาบที่สูงขึ้นมีชั้นเชิงที่สูงขึ้นไม่ได้มีชั้นเชิงที่สูงขึ้นไม่ได้อยู่ในระนาบเก่า นะ สรุป นะเวทนาก็ต้องเข้าใจอาการ เป็นความรู้สึกเนื้อแท้สัญญาก็เป็นตัวพลังงานที่กำหนดรู้กำหนดรู้ก็จะทำงานแล้วก็สั่งสมจับจำไว้ใส่คลังไว้ใส่คลังไว้แล้วก็ทำงานกำหนดรู้กำหนดในปัจจุบันแล้วก็ใส่แกะใส่เซฟไว้ กำหนดรู้ทำงานปัจจุบันแล้วก็ได้ก็ใส่เซฟไว้ ใส่ผิดไปเอาอกุศลใส่เซฟก็ได้นะคนที่มันใส่ผิดเอาใส่เซฟเอางูเอาพิษสงเอาอสรพิษใส่ไว้ในเซฟก็ได้ ก็ต้องอย่าไปใส่ผิด นะเพราะงั้นสัญญาจึงเป็นตัวงานบทเป็นตัวงานสำคัญเลยสังขารก็คือต้องแยกแยะการปรุงแต่ง มันปรุงแต่งสำเร็จแล้วก็ต้องรู้สำเร็จแล้ว ปรุงแต่งเป็นอภิสังขาร เช่น อภิสังขารในขั้นปุญญาภิสังขาร ก็คือปรุงแต่งจัดการกับจิตเราหรือมนสิการนั่นเอง ทำใจในใจนั่นเอง ให้กิเลสมันดับไป กิเลสหมดแล้วก็เท่ากับบุญมันทำหน้าที่เต็มที่จบ คือ ชำระกิเลสสมบูรณ์แบบ ชำระมาตั้งแต่ฌาน ฌานนี่คือพลังงานชำระมาเป็นมรรคแล้วมาจบก็เป็นผลเรียกว่าบุญ พลังงานเดียวกัน แต่คนละตอน ตอนสำเร็จผลก็เป็นบุญ เสร็จกิเลสก็ดับหมดไม่เกิดอีกเมื่อไม่เกิดอีกก็ไม่ต้องมีบุญอีก ถ้าไม่หมดบุญไม่รู้จักหมดนิพพานก็เกิดไม่ได้ นิพพานมันเกิดได้เพราะว่ามันหมดแล้วกิเลสไม่เกิดอีกเลยนิรันดร เป็นนิจจังตุวังสัสตังอวิปริณามธรรมังสังแดงสังกุปังอย่างนี้เป็นต้น มันจึงจะรู้จักจบทำแล้วรู้แล้วทำจบเป็นจบได้ ถ้ายังเข้าใจตัวเครื่องมือฆ่าคน ขออภัยคนมือฆ่ากิเลส เครื่องมือฆ่ากิเลสเนี่ยฆ่าไม่ตายตาฆ่าแล้วก็ มันยังมาฟื้นมาอีกนี่มันก็แล้วกันนะดิ ฆ่าด้วยหอกร้อยเล่มเช้า ไม่ตาย พระราชาบอกเป็นไงเรียบร้อยยังยังพระยาค่ะเอาไปฆ่ามันอีกด้วยหอกร้อยเล่มไปฆ่ากลางวันอีก หอกร้อยเล่ม เจอกันตอนเย็นพระราชา ตรัสถามอีก เสร็จแล้วเรียบร้อยเลยโจรฆ่าเรียบร้อยมันยังเลยพระยาค่ะไปฆ่ามันอีกห้าร้อยเล่ม เอ้ยร้อยเล่ม เติมไม่ห้าร้อยเลย อย่างนี้เป็นต้น นะ มันก็ไม่รู้จักจบสักทีสิแล้วกันฆ่าสำเร็จเรียบร้อยจบไม่มีฟื้นอีกเลยนิจจังตุวังสัสตังอวิปริณามธรรมังอสังริตังสังกุปัง จึงจะมีนิพพานนิรันดร จึงจะมีนิพพานเที่ยงแท้ ไม่งั้นมันก็ไม่เที่ยงสักที อาตมาก็เน้นย้ำตรงนี้ฟังไม่รู้กี่ทีแล้วเอาผ่านพูดพอ คุณชาตรีอภินันท์กุล ถ้าวันหนึ่งการเมืองเปลี่ยนขั้ว ชาวโศกจะทำอย่างไร นี่ เมื่อวันหนึ่งการเมืองเปลี่ยนขั้วชาวอโศกจะทำอย่างไรจะไม่เหมือนธรรมกายจะเหมือนธรรมกาย จะไม่เหมือนธรรมกายไหม ทำไมจะไม่เหมือนธรรมกายไหม ทำไมว่าคนจะบอกว่าจะไปเหมือนธรรมกายไหมทีเนาะ จะไม่เหมือนธรรมกายหรือเออเคยเงี้ยเคยเคยชวนเนาะจะไม่เหมือนธรรมกายหรือคนควรสอนให้คนลดละกิเลสนั่นดีแล้ว สอนให้คนพึ่งพาตนเองได้นั่นถูกต้อง แต่ถ้าเข้ามายุ่งการเมืองระวังการเมืองจะเข้ามาเคลียร์คืนแบบ ไม่เหลืออะไรเลย การเมืองจะเข้ามาเคลียร์คืนแบบไม่เหลืออะไรเลยด้วยความเคารพครับ อ่าเป็นความเห็นของคุณนะอาตมาก็ไม่เสียเวลาที่จะอธิบายให้คุณฟังอันนี้มากมายหรอกว่า การเมืองนั้นเป็นเรื่องของธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นคานธีไม่ว่าจะเป็น ขนาดพระพุทธทาสก็ยังบอกเลยการ ธรรมะการเมืองไม่มีธรรมะมันก็พัง คานธีก็พูดต้องเอาธรรมะไปสถาปนาลงไปในการเมืองถ้าการเมืองไม่มีธรรมะก็บรรลัยกันหมด นะอ้าวเอาละไม่อธิบายต่อมากความอันนี้เพราะว่าท่านอื่นๆท่านผู้รู้อื่นๆท่านก็พูดกันอยู่เยอะแล้ว นะให้คุณชาตรีก็ศึกษาไป